มื้อนี้ฉีดสเปรย์พร้อมแล้ว ยุงหลายพี่น้อง แฮงเข้าป่ายามมื้อแลงซ้ำนี่ โอ้ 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 ตายละ ต้นไม้กิ่งไม้มาหักคักหักแน่แท้ ลมมาแต่เถิงล่ะเหรอ หมู่บ้านบ่ เออ เพราะว่ามื้อวานข่อยเข้าหลังบ้านพู้น ตีนเขาพู้นน่ะ ข่อยไปพู้นล่ะ มื้อวานนี่ไปตัดหญ้า ไปตัดหญ้าเพื่อที่จะให้เฮาเข้าง่ายนะพี่น้อง เพื่อให้เจ้าของย่างง่ายหั่นนะ บาดนี้บ่ได้มาด้านหน้าสองมื้อล่ะ นี่บ่ได้มาหม่องนี้ พอบ่ได้มาแล้วฮกอึ้งตึงเลยบาด แม่แม่ เข้ายากคักเลยบาด เบิ่งดู มันมีเห็ดอันนั้น ว้าย เบิ่งดู อีหยังเพ้อเว้ออยู่นั่นพี่น้อง โอ้ เห็ดอีหยังล่ะ จักแม่นเห็ดอีหยัง เห็ดอันที่ข่อยว่าหั่นบ่ เห็ดกวาง เห็ดเกิงอีหยังเพิ่นน่ะบ่ พุ้นน่ะปาด แม่นอยู่บ่ ก็สิแม่นล่ะ เห็ดชนิดนี้ที่ว่าฝนตกปุ๊บเกิดปั๊บโลดเด้ เพิ่นจักแม่นเห็ดอีหยังดอกว่า ข่อยก็ว่า ข่อยว่าแม่นๆ อยู่ล่ะมั้งนะ คือเห็ดอัน โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น เออ แม่นอยู่บ่ มันเกิดดีดี พอฝนตกปั๊บนี่บ่ เกิดแตกหยาบๆ ขึ้นโลดเด้ นี่เห็ดอันนี้นี่ เกิดหลายคัก เห็ดกับของบ่กินนั่นนะ ก็กินได้บ่ได้ เขาบ่รู้จัก ก็นึกว่าอันเห็ดอันนั้น ลูใส่ลูบลูบมา แม่นตัวนี้ นึกว่าปีกเหยี่ยว ข่อยมักคักได้ปีกเหยี่ยวนี่ <laughs> เห็ดปีกเหยี่ยวพะนะ มันคือเห็ดบดนี่นะพี่น้อง เห็ดบดบ้านเฮา ข่อยก็มักตัวละ เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยัง โอ้ย อีหยัง หน่ออีหยังล่ะ ดอกอีหยังล่ะคืองามแท้ มืดตื้อลือ บอกพ่อใหญ่ว่า เออ ข้อยเข้าป่าก่อนเด้อ ซั่นดอก ว่าแต่เพิ่นมาปั๊บเข้าป่าโลดเด้ 4 แลง 5 แลงก็ซ่าง แกก็มาหว่าง 3 โมงกว่าล่ะ แต่ว่าหั้นยากอยู่นะ ข้อยก็ยากอยู่ บัดนี้คิดพ้อ ห้วย มื้อนี้หาได้เข้าป่าตัวนี้วะ พอคิดได้ยามใด หรือว่ามันเคยชินบ่นอ ถ้าว่าออกเช้าก็เช้าเลย ถ้าว่าออกบ่ายนี่คือว่าออกแลงไปเลยนะ ข้อยสิออก 5 โมงแลงตลอดเลยบาดนี่มันเป็นซั่น บ่อยากออกได้ มันอันตรายเนี่ย มันแลงเนาะพี่น้องเนาะ หกแล้วป่า อันตรายในที่นี้ก็หมายถึงยุงนะ จักยุงจักสัตว์หยังเนี่ย มาล่ะ บ่ได้อยากออกมา แต่ว่ามันลึง มันก็เลยออกซะเถาะ อิหยังประมาณนี้นะ ก็เลยออก ออกซะก่อน บ่ได้ถือแนวตัดหญ้านำ เมื่อย เป็นเมื่อยๆ มื้อนี้ก็เลยบ่ตัด เมื่อยแล้ว เมื่อวานนี่ไปตัดหลังบ้าน โอ้ย หกคักแน่วันนี้ บ้านนี้มื้อนี้มาหน้าบ้าน บ่ถือมานำดอก ข้อยเมื่อย สิมาเบิ่งเห็ดซื่อๆ นะ ถ้าบ่มีแล้วก็มื้ออื่นน่ะมาแน่ บ้าน มื้ออื่นต้องได้ทำงาน มาตัดหญ้าควกๆ ทางผีตัวบัดนี้ บ่ตัดบ่ได้เด้พี่น้อง เห็นบ่ มันขึ้นปานดงเสีย เออ หก หกบ่แม่นหกไผ แต่หกเจ้าของ บ่ได้ย่าง เจ้าของหาเห็ดอะเนาะ พ่อใหญ่ว่าเจ้าสิไปเดือดร้อนอีหยังก็ซ่างแล้วว่าซั่น ว้าย สิว่าก็ซ่างจั่งใดเนาะ มันแล้วเจ้าของบ่ได้ย่างคือเฮาเนาะ เฮามันย่างเป็นชีวิตจิตใจ ตื่นขึ้นค่ำลงเฮาก็ย่างแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องย่างเลาะคลายเครียดเฮาแม่นแล้วเพิ่นเนาะ เพิ่นได้ไปพ้อหมู่พ้อพวก ได้ออกบ้าน เฮาบ่ได้ไปไส เฮาก็ต้องอยู่แต่ในเฮือน เฮาออกมาเฮาก็คลายเครียดไป เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ก็มาหาเว้านำโลกโซเชียลตั่ว เว้าผู้เดียวไปตั่ว แม่นบ่ล่ะ พอได้คลายเหงาไป ได้ผักอีหยังก็เก็บเอา มื้อนี้ว่าสิมาเอาอัน ต้นอันนี้ล่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ล่ะ จะไปกินกับป่น ก็เลยนั่น มีส้มผักนำอยู่เด้แต่ว่าหันคิดอยากใบสดมันน่ะนะ คิดอยากนำมันน่ะ อยากมันต้นอ่อนไง อันนี้งวดสองพี่น้องงวดแรกน่ะมันจบไปแล้วงวดแรกน่ะเป็นดอก หย่อยย้ำยางแล้ว เป็นหมากแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้ แซ่บตัว แล้วนี่มันยังเป็นต้นอ่อนๆน่ะนะยังบ่ทันมีดอก มันก็เลยพอกินแซ่บ แซ่บงามแต่นายงามขี้กวางน่ะบ่ แม่นบ่ งามเพราะขี้กวางหรือเปล่า ธรรมศาสตร์ก็เหมือนขี้วัวขี้ควายเราแหละเอาใส่ผักกันเนาะ เราก็กินไปโลดพี่น้องขอให้ล้างให้สะอาดก็ ไม่มีปัญหาแล้วบ่ กินวนเวียนไปวัฏจักรขอให้ล้างให้สะอาดนะกินได้หมดแหละ ใช่ไหม ผักเนี้ย บ่มีเห็ดให้เห็นให้ตื่นเต้นเนี่ยเว้ย เนาะ ให้ตื่นท่วงตื่นเที่ยงเนี่ย อหย่างไร นี่ต้นอันนี้ละผู้ลางคนเขาเจ้าก็เอาไปปลูกนี่เห็นบ่ แต่ว่าข่อยบ่ปลูกเด้นี่มันเป็นหนามปานนี้เนาะ ปลูกแม่มเด้ แต่ว่ามันแสบพะนะกินล่ำมัน ขมติ ใส่บ่เอาน้ำดอก โอ้ยยอดงามคักปะ ขั้นสมกระแสบอันนี้ ผักเสียนปลาเนี่ย ขั้นสมแล้วก็อัน กินกับปนน้ำ จังว่าจักสิอยากหยังเหมือนเลี้ยงมีแต่แนวอยากพี่น้องเอ้ย จักสิกินปนหรือว่าสิกินแกงหน่อไม้หั่นนะ กินหลายพร้อมกันก็กินบ่เบิดบาดกินบ่เบิดกลายเป็นอาหารเก่าก็บ่แซ่บอีกแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ขออันซ่อนงามคักพี่น้องพุ่นน่ะเด็ก เด็ดดังพดๆโอ้ยต้นอันเป็นหนามนี่ก็ มาตันห้องข่อยอีกแล้ว พอแล้วล่ะเอาละ มาไปจอบเบิ่งเห็ดกัน เมียพ่อเฒ่าอันนั้น เมียพ่อเฒ่าอันนั้นเฮ็ดหยังมาตัดหญ้าพวกๆ ขึ้น ย่างไปจอบเบิ่งเห็ดจักหน่อย ตัดไปก็พอเหียนลงซื่อๆ แต่ว่าหั่นฮกคือเก่า เบิ่งนำข่อยแน่ พุ้นน่ะ ตัดฮอดนี่นึงเด้ ข่อยก็บ่ไปฮอดพุ้นดอก มันฮกคักพุ้น พุ้นฮอดตีนพุ้นล่ะ ฮกโพดว่ะ ท้อเด้พี่น้อง เห็นฮกๆ นั่นบ่ไหว ท้อ ยุงนำหั่นล่ะ ฟ้าวยังปาด ตอมหัวข่อยเต็มเลย